เออมาหนาวเนาะผู้บ่าวนี่เนาะ
สวัสดีพี่น้อง มือบ้านไปใส่กินอยู่บ้าน บ้านบ่เป็นบ้านตัวเอง บ้านข้างๆเลยนะ ปีใหม่บ้านใหม่เนาะมันมีเงินมีคำก็ต้องมาตูดเนาะ มาตูด มาตูดให้น้อง บอกเลยตูดหน่อยอยากมองเนาะมาเบิ่งกัน อ่ะปีใหม่ปีนี้นะมาเจออันพอดีวันเกิดนี่เลย เจอวันเกิดอีกคนนี้นี่ดิเจ เจนางเนาะสายตาสั้นเนาะ อันนี้น้องเพิ่นเนาะอันนี้เพิ่งน้อยอวยพรหน่อยเจนางเนี่ยปีใหม่ฟ้าใหม่
อยู่ดีมีแฮ
อยู่เอออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมี
ง
โอ้ยอันนั้นมันมีอยู่แล้วคันบ่มีบ่ได้ลูกสองดอกอีมาฮี เอาอันนี้สาวกิ๊บสบายดีแน่สบายดีแน่
สบายดีปีใหม่เด้อขอเล่าเลิศ
อวยพรเพิ่นแน่อวยพรเจ้าของมันเกิด
ไว้พร อ่าเจ้าของมันเกิดอ่าอยู่ดีมีแหงเด้อเจ เออ
หมดแล้วบ่
ยังบออันคันสมมุติเปลี่ยนไหมกับเปลี่ยนเด้อยาวๆเด้อ
ว้ายลูกสองเลยยังบอกคนเปลี่ยนอยู่สาวกิ๊บ
โอ้ยบางเทื่อมากด้วยนะเออเด้สักคุยอยากเปลี่ยนเด้อ
บ่บ่
บ่เปลี่ยนแล้ววะ
ปวดตกปวดแตงได้อันนี้น่ะ
อ่าเออ
นั่นจังไดสาวครูอวยพรให้หมู่ได้บ่
เอาเบียร์นั้นเย็นไหม
เอออวยพรเอามาแม่เท่าก็มาตัดเลยแม่
เอาเด็กเขาโบเย็นให้กูเนาะ
เรื่อย
แต่ละจอกเจ๊กู
เอาไปให้เจ๊หน่อยไว้ไว้
ต้องให้ พอน้ำก้อนใส่มา
เอาสาวครูอวยพรได้ไหมไว้ไว้เอาอวยพรเพิ่นได้ไหม
เอา
ไว้ไว้
เอาให้ลูกให้ลูก
เอาเย็นจะพูดได้ไหม
มันบ่มีอันต่ำให้ลูกเต็มบ้านให้หลานเต็มเมืองนะเท้าให้ได้บักกิมมี่อีกเด้อ
เอาคือกันเด้อเออเอาบ่
เอา
แรงหลานจัดไงจัดหนักเด้อบักกิมนี่
เจ้าบักสิ้นล่อเจ้าบักสิ้นล่อเออ
จะบักซี่หลอดวะ
เจ๊เจ๊
แรงมันจะจัดใหญ่จัดหนัก
แล้วเจ้าบอกอีกตี
เอาบักซี่มา
โอ้ยมันมีปัญญา
บุยปัญญาแล้วว่ะ สาวครูเอาอย่างเกาะ
ปัญญาหมดแล้ว
สักครู่จะเอาลูกลูกซ้ายเอาบักซี่มาบักซี่มาโลซัสฮากิกาก็ได้
<laughs>
บ้าแล้ว
เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ลูก แม่นบ่ มือหนึ่งจะคือ
เดาจังได้กับบรุษ
บอยพอต่อจะประมาณไม่บได้หมดเลยฮะ
ส่วนนี้บอกแข่งว่าสั้นโหดอยู่ว่าสั้น
ออก
เหมือนบ่
แม่น
แบบว่าเตียน ไปอ่านแทงนุกนี่บ่ลงหูได้นี่ <laughs> เป็นจังไดนี่นะอวยเอาอวยพรมาเกิดหมู่ได้ไหม
มื้อนี้ให้ได้ดอกสามเทื่อ
ให้ดอกสามเทือบ่
อ้าวจับก่อน
เทือหนึ่งว่าจังได
เรื่องไหนเธอ
เทือหนึ่งเทือหนึ่งนะ <laughs> แล้วเทือที่สองนี่เป็นเท่าไหร่ <laughs> แล้วเทือที่สองนี่บัดนี้ <laughs> มา มาเทือที่สามแล้วเทือ
เธอสามไม่ยัง
โอ้ยโอ้ย
เอาเอาไปอยู่ใกล้ผัวนี่ไปอยู่ใกล้ผัวนี่ไว้ไปอยู่ใกล้ผัวเนี่ยบัดนี้ ไอ้ผัวอวยพรมันเกิดให้นี่นะอ่ะอวยพรมันเกิดให้เมียนี่ดู
อุ้ยนุ่งเสื้อคุย
นาน
เสื้อคู่นะ
อ่ะอวยพรมันเกิดไว้ไว้ ได้ยินข่าวว่าคันน้ำหนักรุดธนาลงขนาดเสียให้จักล้าน
สงสัยสองล้านล้านลุมล้านอยู่
<laughs> เพิ่นบอกว่าน้ำหนักรุดแล้วสิให้เงินเด้อโอ้ยเป็นตาตก <laughs> อาสาปองแป๊กไว้พอในเอื้อยเนี่ยไวๆโอ้ยบัดนั้นมีแฟนต่างประเทศ happy birthday กับว่าบ่ถูก happy birthday ว่าซั่น
โอ้ยอวยพรบ่เป็น
เออสมพอบ่ได้ผัวเนาะอันนี้ยังโสดเด้อสาบปองแป้งเด้ออ่ะถามถามน้องฮันนี่อ่ะฮันนี่ happy birthday มามาไว้ว่า happy birthday ก่อน นั่นเด้
ฮับตนาดาโลเดอันนี้ก็เออ Happy New Year เด้อ
เอาอวยพรให้เพิ่นได้แม่เพิ่นมาซื้อน้ำก้อนนี่นะ
เอาของโอ้โหเจ้าของห้างอยู่พุ่น
ผู้ใดกระซากอวยพรโลดไว้ไว้ปีใหม่ฟ้าใหม่
ปีใหม่ปีใหม่ที่ดีมีแฮงเลยค่ะ
โดยโดยโดยคือกันเด้อ
ได้ของมากเนาะยืนไม้ก็งับงับนั่นแหละ
อ่ะลองลองสาธิตเบิ่งดูจังไดงับงับจังได
โอ้ยบ้าเอ้ยโอ้
<laughs>
เลิศ
ไผท่าเฮาสิไปใส่ดีนะปีใหม่นี่นะว้าวแท้เอาอันอวยพรอันพ่อแม่พี่น้องนี่แม่ปีใหม่นี่นะ
ปีใหม่ฟ้าใหม่อยู่ดีไม่แหงเด้อใหญ่ๆยาวๆ แข็งๆแห้ง
แล้วมื้อแรงนี่คันถือแทงสิเป็นเสียงใดนี่
อีคืออีคือ
<laughs> อ่ะโชคดีปีใหม่เด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยโดยโดยโดย
กิฟซี่
เอาไปดู
กิฟซี่อันอยากให้กิฟซี่เตือนน้องๆเนี่ยแบบว่าส่วนหลายอันปีใหม่จังซี่นะบ้านพักจะเต็มกิฟซี่
เต็มมาต้องไปสี่แคมทางอ่ะเด้อ
<laughs> เคยว่ะเคยว่ะ
บ่เคยเคยแต่รักแบบนั้นนั่นก็แถวป่าแล้วก็ไปตองห้องซี่นะเอออีนี่เด้
กิฟซี่
นะ
เฮ็ดจังใดมันค่อยได้ ปีใหม่นี่นะ
ภาษาไทย
แล้วมันก็แบบนั้นแล้วแต่คนที่แบบว่าเออเขาสวยเลือกได้
ถ้าว่ามีคนนั่งข้างๆดิเราอยากจีบกับเจ้าเสนาสมมติว่า
จับสี่โลดว่ามันร้ายหลายเออมึงก็บอกว่าที่ที่ให้กูดีหรือซื้อให้กูรักสิ่งแคมทางโจ
เสียงหากิฟซี่ได้เป็นจังไดกิฟซี่กับเจ้าอยากฟัง <laughs> มีจักเสียงมีจักเสียงมีจักเสียง
เสียงอีเซรีก็ อันนี้สร้างชุด
เออ
สร้างชุดแบบแบบ เปิดไฟเด้อน่าอายสุดกับน้าซี่กันเฮง เป็นหน้ามันยิ้มสกันน่าอายตัวเองซับมันนี่เนาะ
<laughs> เอ้าไม่อยากเห็นกันต้องปิดไฟบ่
เอาก็ต้องไม่ได้เออแบบเพื่อแบบบนบนน่าอายกันเออ แล้วแล้วแต่คนบางคนกับมักบางคนกับบ่มักเอออันนี้มักปิดไฟเด้อ เคยเคยถึกอยู่เทื่อนึงที่ไปแล้วก็กำนมมันนี่ไปนมมีดอกเออเคยมันกำนมเนี่ยเออแงบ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 
เออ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 
ผู้ชายก็คือผู้หญิงนะครับกับกล่องคนจะเงือกงับ
เออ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 
ที่ที่เพื่อบัดนึง มันมันมีเฮหรือบ่มันจะไหนบ่รู้แหละ เป็นหน้ามันยิ้มใส่นี่กับคือแหละเออน่าอายนะเข้าใจบ่เออ
เขาต้องปิดไฟเนาะสรุปเนาะ
สรุปปิดไฟ ยิ้มใส่กันคือบ่น่าอายเออ
<laughs>
ปิดไฟใส่หมวก
บอกเอาพวกกันนอกเออ อันนี้เด้อปิดไฟก่อนเด้อให้เช็คกันเด้อ บางคนยิ้มใส่กันเออคืออีออนยิ้มใส่กันกันยิ้มใส่คืน อันกินเส้นนี่น่าอาย
นั่นน่ะเนาะ
ดีเพิ่ง
มีเนาะ
นี่ว่ะ เออ
ลมนู่นน่ะ
ลมนี่กันลมน้ำขันเขาได้ปิดไฟคือ
มันน้อยนึง
แต่ว่า
เออสรุปว่าปิดไฟเนาะ
ไฟยิ้มใส่กันคนน่าอาย
เขาก็ที่เห็นสมองมืดป่านนี้
เอากับงมเอาเท่า
เออบ่เข้าใจแบบว่าเป็นอย่างปิดไฟค่อยงมงมเห็นงมถึกหูหนนะ
กับอ้าวบักฮามึงกับกาจังหวะเอาเนาะเออนี่นี่ก็จับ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 ไปสินะเออเนาะอีนี่ก็หัวอยู่มึงหัวยังมึง
หัวหนังเพก
เด้อ
มันมันมันมีบอที่ว่าแบบว่าเขาปิดไฟแล้วอันบ่ถึกหูหนนะมีว่ะ
โบมเสียบผักก่อนเปิดไฟอีกเท่ากูว่าเออ
เออ
เปิดไฟนี่เขาเห็นของกันแล้วเว้ยเออบักฮานี่น้อยแล้วก็ไปจากสี่มันชนะเออ เป็นบ่ เออเราก็ต้องหมดกาเขาเปิดไฟปิดไฟเออเปิดไฟนี่เออเออเออคาซิซี่คาซี่โดน
จับไป
เออสรุปว่าปิดไฟอ่ะมามาว่าเรื่องคนมีผัวดู
จูเป็นคนมีผัว
ปิดไฟหรือเปิดไฟอันไหนดี
ปิดก็เปิดก็ได้เบิร์ด
นั่น
สลัวสลัว
สลัวสลัวว่าซั่น
มักอีนอนไว้ฮอน
เออ
มักแบบสลัวบ่มักมืดหลายมืดหลายเกินไปก็บ่เห็นหน้าบ่มีแฮง
นั่น <laughs> มักแบบสลัวว่าซั่น
แม่นสลัวสลัวพอดีเห็นหัวนม
มันคักว่ะ สลัว
มันเห็นเบิดเลย
<laughs>
อันใดไม่จักอันเส้นไม่จักอันเออเธอแยกเลยมันบอก
เห็นบ่
ทางไปเบิดเลยตอนนั้นน่ะ
แม่นบ่มือนี่ไปก่อนแม่นบ่เลื่อยไปหมดรถ
แม่น
เออ มักแบบสลัวเนาะ
แม่นสลัวสลัว
อันค้างอยู่บ่
อุ้ย ไม่ว้าวไม่มา
หายใจเกือบบ่ทัน
ดูเฮาเลยออกซิเจนใส่ดังสิ
<laughs> อันลาไปก่อนเนาะลาไปก่อนทุกคนเอา
Birthday to you
เยอะ
Birthday
เฮ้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  มาเฮ้ โอ้ย เฮ้ อธิษฐานดู
อธิษฐานได้ยังเจ๊เจ๊อธิษฐาน
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเงินเต็มเงินเต็มกระเป๋า
เอาไหม
ลูกเต็มบ้านหลานเต็ม
มันเบิด
เป่าฮันนี่เป่า เย้
โอ้ยเป่าเค้กแล้ววันนี้ก็จะได้กลับเมื่อนอนแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็จะได้กลับเมื่อนอนแล้ววันนี้ก็อยู่บ้านพี่น้องเนาะทุกคนกะเป็นวันเกิดเอื้อยหักเนาะกะจังไดขอให้ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมียีประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานครอบครัวเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น เดี๋ยวปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วขอทุกคนส่งมาร่ำรวยเด้อไปก่อนบ๊ายบายนอนละบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่